ครับก็จะพามาดูการทำงานอีกหนึ่งวันของพระวัดพิกุลทองของเรานะครับ ว่าวันนี้เราจัดรถขบวนแห่อย่างไรนะครับ ก็มาดูกัน อนุโมทนากับญาติโยมหลายคนหลายท่านที่เข้ามาช่วย การจัดขบวนรถแห่พระอุปัชฌาย์ของพระวัดพิกุลทอง
เทวสถานแล้วก็ ศาสนเมืองเพื่อ ถวายงานมหาเถรสมาคม ของผู้ตั้งเพื่อพี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานในชุมชนวัดพิกุลทองนะครับวันนี้